พฤศจิกายน แล้วก็ต่อมาครับ ที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อและเป็นเส้นโค้งหักมุมทำลายประชาธิปไตยอย่างยับเยินที่สุดก็คือการหนุนหลัง จอมพลสฤษดิ์ยึดอำนาจ เอาจอมพลปพิบูลสงครามซึ่งกำลังรื้อฟื้นคดีสวรรคต แล้วก็ถีบเอาจอมพลปพิบูลสงครามออกไปอยู่ต่างประเทศไปตายในต่างแดน ด้วยเพราะเหตุว่าจอมพลเผ่าซึ่งสนิทกับปพิบูลสงครามไปสอบถามนักโทษที่ถูกประหารชีวิตเพราะคณะกรรมการแล้วก็มีการทำคดีในยุคของผินชุนวันนั้นได้ข้อสรุปว่า ผู้ที่ ปลงพระชนนั้นคือมหาดเล็กสามองค์สามคนที่อยู่หน้าห้อง แล้วก็ประหารชีวิตไปเลยแต่จอมพลเผ่าก่อนที่นักโทษทั้งสามจะถูกประหารชีวิตไปรับรู้อะไรบางอย่างเขียนจดหมายครับแล้วก็บอกจอมพลปจอมพลปก็เขียนจดหมายมาบอกปรีดีบอกว่าสงสัยต้องรื้อฟื้นเพราะว่าสามคนที่ถูกประหารชีวิตคือผู้บริสุทธิ์ ก็ปรากฏหลักฐานเช่นนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ครับท่านคิดและตัดสินใจจากข้อมูลที่ผมว่ามานี้นะครับก็จะเห็นว่าทำไมประชาธิปัตย์ไม่ถูกยุบและทำยังไงก็ไม่ถูกยุบ จะผิดประการใดก็ไม่ถูกยุบและทำไมอภิชาติ สุขคานนท์ที่เป็นกกตถึงต้องยอมเสียอะไรหลายอย่างชื่อเสียงกิตติภูมิก็เพื่ออุ้มประชาธิปัตย์อันนี้ท่านก็คงจะได้คำตอบ จากตรงนี้นะครับอันที่สอง ที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งที่อยากจะเรียนให้ท่านทราบ ก็คือคุณลักษณะของประชาธิปัตย์นั้นเรียกว่าเอาความดีใส่ตัวเอาความชั่วใส่คนอื่นเนี่ยนี่เป็นสันดานดิบมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ต่อก่อตั้งพรรคจนถึงปัจจุบันนี้ และที่ผมพูดนี่ไม่ได้กล่าวหาลอยๆ เรื่องปรีดีคือหลักฐาน เรื่องของพลตำรวจพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรก็คือหลักฐาน และก็เป็นต้นตำรับก่อการรัฐประหาร ครั้งหนึ่งที่สำคัญในฐานะที่นายเสนีปราโมทหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทเป็นนายกรัฐมนตรีสังกัดพรรคประชาธิปัตย์เป็นหัวหน้าพรรคคนที่สองต่อจากควงอภัยวงศ์ก็คือเหตุการณ์หกตุลาคม พลเรือเอก สงัดชลออยู่รัฐประหารนองเลือดฆ่านิสิตนักศึกษาตายหมด ตายหลายคนหลายศพด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิตที่สุด และกล่าวหานิสิตนักศึกษาว่าเป็นผู้ก่อการร้าย มีวิดีโอปรากฏมาจนถึงเดือนบัดนี้สามสิบปีจับใครดมจับใครฆ่าจับใครลงโทษตามกฎหมายไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนจงรักภักดี และคุณเชื่อว่าคนนี้เขาไม่จงรักภักดีคุณมีสิทธิ์ตาย และคุณมีสิทธิ์ตายโดยที่ไม่มีคุณค่าไม่มีความหมายใดๆคนฆ่าตายก็จะลอยนวล นี่ก็คือตัวอย่างที่เราต้องตั้งคำถามครับ หลังรัฐประหารหกตุลาคม ก็มีนายธานินทร์ไกรวิเชียร เป็นประธานศาลฎีกา ท่านฟังผมดีๆแล้วท่านจะแกะรอยได้ว่าอะไรเป็นอะไรการเมืองมันซับซ้อนแล้วมันต่อเนื่องกันอย่างนี้ ทำไมเป็นประธานศาลฎีกาและประธานศาลฎีกาก็เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบันอีกธานินทร์ กรัยวิเชียรก็มาเป็นนายกสมัยที่เกิดการรัฐประหารนองเลือด แต่พอทำไปปีหนึ่งทหารเขาทนไม่ไหวเพราะถ้าปล่อยให้ธานินทร์ปกครองบ้านเมืองก็กลายเป็นคอมมิวนิสต์ไปหมดเพราะนักศึกษาเขาโกรธแค้นเขาก็เข้าป่าไปช่วยคอมมิวนิสต์สู้กับรัฐบาล เกรียงศักดิ์ก็ต้องรัฐประหาร แล้วธานินทร์ก็ต้องหมดจากตำแหน่งแต่ท่านสังเกตครับคนเลวร้ายเผด็จการเข่นฆ่าประชาชนนิสิตนักศึกษา ไล่คนเข้าป่าจับปืนสู้กับรัฐบาลคือนายธานินทร์ กรัยวิเชียรหลังเป็นนายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งเป็นองคมนตรี ท่านก็จะพอเห็นครับว่าเกิดอะไรขึ้น การเมืองเป็นอย่างนี้ครับ พอพอเราเข้าใจเรื่ององคมนตรีประธานศาลฎีกาแล้วก็จะอ่านสถานการณ์ปัจจุบันไม่ยาก ก็คือกรณีพลเอกเปรมเขาสนับสนุนการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายนอย่างออกหน้าออกตา นั่นแหละครับเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญที่บ้านเมืองของเราเข้าสู่ขั้นวิกฤตจนเรียกว่าชิบหายก็เพราะพวกมึงขุนนางอำมาตย์ชั่วทั้งนั้น ที่อยากจะมาเรียนให้ทราบตรงนี้แหละครับ แล้วก็เช่นกันครับ พลเอกเปรมมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้แปดปี ตั้งแต่ปีสองสองจนถึงสามสิบจนบ้านเมืองเบื่อหน่าย นายกที่คิดอะไรไม่เป็นเลย ได้แต่ร้องรำทำเพลงอย่างเดียว คือพลเอกเปรมนี้ก็ไล่พลเอกเปรมออกไปครับ คนที่ถูกถูกประชาชนไล่ไปเป็นประธานองคมนตรี ท่านต้องคิดต่อจากผมครับ ท่านจะเห็นคำตอบของบ้านนี้เมืองนี้นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้านเมืองนี้ถึงไม่เป็นประชาธิปไตยทำไมองคมนตรีมีฐานะไม่ต่างกับองคชาตในวันวันนี้ จะให้เราเรียกจะกราบจะไหว้ได้อย่างไรนะครับในเมื่อบทบาทของพระเดชพระคุณท่านทั้งหลาย ล้วนแล้วแต่เป็นบทบาททำลายประชาธิปไตย ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับความนองเลือดและความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยครั้งแล้วครั้งเล่า ทำไมเป็นเช่นนั้นล่ะครับพี่น้องหาคำตอบเอาเองนี่ที่อยากจะเรียนเบื้องต้นให้ท่านทราบ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องคุณสมบัติที่สำคัญอันหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ผมเรียนให้ทราบแล้วเรื่อง ของเอาความดีใส่ตัวเอาความชั่วใส่คนอื่น คุณสมบัติที่สองต้องบอกเลยครับเป็นคนที่ตอแหลโกหกหลอกลวงปลิ้นปล้อนกะล่อนที่สุด ที่ผมพูดก็ไม่ได้ พูดลอยๆนะครับ มีหลักฐาน มีรูปร่างมีข้อมูลที่ชัดเจนปรากฏมาให้เห็นครับ ไม่ต้องพูดไปไกลนะครับเอาเฉพาะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ตัวอย่างง่ายที่พูด ก็คือเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำ สิบเจ็ด สิงหาคม อภิสิทธิ์บอกว่า เราจะขึ้นเงินเดือนข้าราชการแล้วก็จะปรับค่าจ้างขั้นต่ำให้กับเอกชนหรือผู้ใช้แรงงานตามโรงงานตามห้างร้านต่างๆ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่ากันทั่วประเทศ หาเสียงกันใหญ่เลยครับ พวกกรรมกร เขาก็เลยตื่น เห็นฝันเลยครับ กะว่าจะลืมตาอ้าปากขึ้นมาบ้าง แต่พอถึงธันวาคมอภิสิทธิ์ไม่พูดสักคำ เพราะปรากฏว่าครม.ของอภิสิทธิ์เพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำไม่ถึงสองร้อยห้าสิบ บาทและไม่เท่ากันทั่วประเทศ ยังลักลัน ผมไม่รู้ว่าจันทบุรีเขาขึ้นให้เท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าน้อยกว่าชลบุรี ชลบุรีนี่เขาหนึ่งร้อยเก้าสิบหกน้อยกว่า ระยองผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่กรุงเทพมันสองร้อยสิบห้า เพราะฉะนั้นก็เห็นครับว่าไม่เท่ากันแล้วก็ไม่ได้ตรงกับสิ่งที่อภิสิทธิ์พูดไปในเรื่องของการหาเสียงนี่แหละครับที่ผมเห็นแล้วว่าพูดอีกอย่างทำอีกอย่างนี่ไม่ต้องไปพูดเรื่องการเมืองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของคนเสื้อแดง ถ้าเป็นเรื่องของคนเสื้อแดงก็เรียกว่าพูดสิบคำมันโกหกสิบเอ็ดคำแล้วอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เพราะฉะนั้นผมจะโยงมาถึงเรื่องหนึ่งที่กำลังโฆษณาชวนเชื่อกันเป็นวรรคเป็นเวร แล้วก็โฆษณากันอย่างเต็มที่แล้วเรื่องนี้สำคัญมากก็คือโครงการ ประชาวิวัฒน์ เขาแค่เปลี่ยนคำว่าประชานิยมสมัยทักษิณชินวัตร แล้วก็มาเป็นประชาวิวัฒน์ เสร็จแล้วก็ลอกเลียนแบบนโยบายเกือบทุกประการ มาต่อยอดเอาจากทักษิณชินวัตรเอาละครับ ถ้ามันคิดอะไรไม่ออกสมองมันไม่มีมันลอกเลียนแบบก็โอเคพอรับกันได้ก็ทำกันไป แต่วันหนึ่งมันสะท้อนอย่างนี้ครับ สะท้อนความไม่เอาไหนของคนชื่ออภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์โดยสิ้นเชิงครับถึงได้ลอกเลียนแบบเขา แสดงว่าอะไรครับคิดอะไรไม่เป็นเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกครับ ว่าสิ่งที่ประชาธิปัตย์เขาคิดได้ทำได้ดีและต้องยกย่องและพูดกันเต็มที่นะครับไม่ต้องอายกัน และไม่ต้องมาโกรธเคืองผมคือเขาทำอะไรก็แล้วแต่หมาไม่แดกทั้งสิ้นครับ ที่เป็นของเขานะครับเป็นผลงานนะครับ ไอ้ที่เป็นผลงานที่พอเห็นหาเสียงได้ก็ไปลอกเลียนแบบเขา ทีนี้ลอกเลียนแบบเขามันมีปัญหาอะไรนะครับเอาตัวอย่าง สองพัน ล้านก่อนครม.เพิ่งอนุอนุมัติไปเมื่อวันอังคาร หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าล้านบาทก็คือ สองพัน สองพัน ล้านบาท ใช้ชื่อโครงการปฏิบัติการเข้มแข็งปฏิบัติการประชาวิวัฒน์ โดยจะเอาแรงงานนอกระบบคือแท็กซี่ มอเตอร์ไซค์รับจ้างหาบเร่แผงลอยเข้าระบบประกันสังคม โดยบอกว่า ต่อไปนี้คนที่เข้าระบบประกันสังคมมีสองอัตรา คือหนึ่งร้อยบาทกับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใครที่เลือกหนึ่งร้อยบาทรัฐจะสมทบสามสิบ ผู้ประกันตนออกเองเจ็ดสิบต่อเดือนนะครับ ถ้าเลือกอัตราที่สองคือหนึ่งร้อยบาทกับห้าสิบบาทรัฐสมทบห้าสิบบาทออกเองหนึ่งร้อยบาทก็จะได้อีกลักษณะหนึ่งก็คือได้บำนาญ ชราภาพไปด้วย ตรงนี้แหละครับที่อภิสิทธิ์ไปหาเสียง และโปรแกรมต่อมาในโครงการ สองพัน ล้านบาทนี้ก็คือการตรึงราคาแก๊สหุงต้ม แล้วก็ให้คนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเก้าสิบหน่วยได้ใช้ไฟฟ้าฟรีไอ้ตรงนี้มันมาจากรัฐบาลสมชายกับรัฐบาลของสมัครสุนทรเวชไม่ว่ากันตรงนี้เพราะเลียนแบบกัน แต่ตรงนี้แหละครับที่มันจะปั่นป่วนและเป็นการโกหกคำโตที่สุด นั่นก็คือว่าการขึ้นเงินเดือนข้าราชการทหารตำรวจเพราะฉะนั้นตำรวจที่อัดเทปผมอยู่ฟังดีๆแล้วไปรายงานเจ้านายดีๆตำรวจขึ้นให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับทหารขึ้นให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถามตำรวจเขาส่ายหัวเห็นด้วยกับรัฐบาลหมด เพราะว่ามันก็โอเคขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ตำรวจมันต่ำอยู่แล้วครับเงินเดือนมันแย่อยู่แล้วครับขนาดซื้อขนาดชุด